สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Celluloid เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทราน และพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับ
เราสองคนนั้นจะมาส่งความสุขถึงบ้านคุณกับโลกภาพยนตร์ใบใหญ่ใบนี้นะครับ ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์ในเวลาดีๆแบบนี้นะครับ ทางช่อง True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ แห่งนี้ครับ
แน่นอนนะครับ เริ่มต้นรายการแบบนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์จากทาง Major Cineplex นะฮะสำหรับหนังเข้าใหม่ที่จะเข้าในสัปดาห์หน้า ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะมีเรื่องไหนบ้างไปดูกันนะครับ เรื่องแรก My Tempo ครับ
โอ
น้องพี่ดนตรีเพื่อนเป็นภาพยนตร์ไทยนะครับที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่กินใจเกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อชื่อเสียงแล้วก็การยอมรับกำกับโดยผู้ชายคนนี้มะเดี่ยวชูเกียรติครับ
้ โอ้
น่าสนใจแน่นอนนะครับและที่สำคัญคือได้พี่ติ๊กเจษฎาภรณ์
โอ
มานำแสดงด้วยนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นหนังต่างประเทศชื่อว่า
้
Moloch ครับเป็นภาพยนตร์สยองขวัญจากประเทศเนเธอร์แลนด์เขาบอกว่าคุณควรจะรู้อะไรอะไรต่างๆเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ให้น้อยที่สุด
โอ้โห
เพื่อที่จะได้ไปเซอร์ไพรส์ในโรงภาพยนตร์นะครับซึ่งเรื่องนี้ครับการันตีความหลอนโดยค่าย Night Age Pictures ครับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหนังเรื่อง You Are Not My Mother หรือว่ามารดาจำแลงที่เพิ่งเข้าฉายไปก่อนหน้านี้นั่นเอง
เมื่อ สิบสาม ปีก่อนแคน
ครับ
มีผู้กำกับคนหนึ่งเขาชื่อเจมส์คาเมรอน เขาได้สร้างปรากฏการณ์ในประวัติศาสตร์โลกภาพยนตร์
ครับ อืม
โดยการจินตนาการดวงดาวที่มีชื่อว่าแพนดอร่า
ครับ
และมนต์เสน่ห์นี้และวิธีการนำเสนอเนื้อหาสาระก็สร้างปรากฏการณ์ให้ผู้ชมนั้นประทับใจเป็นช่วงระยะเวลาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ย สิบสาม ปีละ และปีนี้เจมส์คาเมรอนกำลังเตรียมเอาอวตารภาคใหม่ฉาย แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยตอนนี้เขาก็มีนโยบายในการร่วมรำลึกถึงอวตารกำลังจะมีการจัดฉายอวตารอีกครั้งหนึ่งเป็น re-release หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่าการนำกลับมาฉายใหม่ในรูปแบบ
อืม
โฟร์ เค เอช ดี อาร์
โอ้โฮ
ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าเราจะชวนทุกคนนั้นเดินทางสู่ความยิ่งใหญ่ในระบบพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น IMAX
ครับ
โฟร์ ดี เอ็กซ์ Screen X จี แอล เอส Kids Cinema นะครับ
อืม อยากจะดูให้ครบทุกโรงเลยจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับสนใจเรื่องไหนสามารถไปเช็ครอบซื้อตั๋วกันได้นะครับที่แอปพลิเคชัน
อืม
Major Cineplex นะครับรวมถึง ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม ด้วยนะครับเอาละครับมาถึงช่วงแรกของรายการของเรานะครับที่เราจะอัปเดตทั้งข่าวสารในแวดวงบันเทิงต่างประเทศและก็แวดวงภาพยนตร์นะครับติดตามกันเลยครับในช่วง Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ ไลน์ Major Group
This
สิ้นสุดไปแล้วสำหรับงานประกาศผลรางวัลเอมมี่ที่กลับมาจัดงานแบบปกติไม่จำกัดผู้ร่วมงานเหมือนปีที่ผ่านมา Celluloid Beat วันนี้ก็ขอคัดไฮไลท์โดนๆมาให้แฟนๆ รายการได้ชมกันค่ะ
Welcome, welcome, welcome.
Succession.
Succession คว้ารางวัลใหญ่ ซีรีส์ยอดเยี่ยมประเภทดราม่า Succession ซีรีส์ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลสูงที่สุดในงานเอมมี่ปีนี้กับ ยี่สิบห้า รางวัล ก็สามารถคว้ารางวัลใหญ่ของงาน รางวัลซีรีส์ยอดเยี่ยมประเภทดราม่ากลายเป็นครั้งที่ หก ของทางค่าย เอช บี โอ ที่ได้คว้ารางวัลใหญ่ที่สุดในวงการโทรทัศน์นี้ไปได้อย่างสวยๆ นอกจากนี้ผู้สร้างอย่างเจสซี่อาร์มสตรองก็ยังสามารถคว้างานเขียนยอดเยี่ยมไปอีกด้วย กลายเป็นครั้งที่ สาม ที่เขาได้รับรางวัลในสาขานี้ บวกกับแมทธิว แม็กฟาเดนที่คว้ารางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมในซีรีส์แนวดราม่าค่ะ
Lee Jung Jae!
เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเอมมี่ที่มีนักแสดงเกาหลีใต้คว้ารางวัลใหญ่นี้ไป เมื่อซูเปอร์สตาร์อีจังแจคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ซีรีส์ประเภทดราม่าจาก Squid Game เป็นการคว้าชัยในสาขาที่มีการแข่งขันที่ดุเดือด เพราะในนั้นมีเจสันเบทแมนจาก Ozark ไบรอัน คอกซ์และเจอร์มี่สตรองจาก Succession บ๊อบโอเดนเคิร์กจาก Better Call Saul และ Adam Scott จาก Severance การคว้ารางวัลเอมมี่ถือว่าเป็นรางวัลระดับนานาชาติลำดับที่ สี่ ที่อีจังแจสามารถคว้ามาครอง จากบทบาทในซีรีส์ Squid Game ค่ะ
Hwang Dong-hyuk, Squid Game.
Squid Game คว้ารางวัลกำกับการแสดงยอดเยี่ยมประเภทซีรีส์ดราม่าฮวังดองยอกผู้สร้างและกำกับการแสดงซีรีส์ยอดนิยมอย่าง Squid Game สามารถคว้ารางวัลกำกับการแสดงยอดเยี่ยมประเภทซีรีส์ดราม่าซึ่งถือว่าน่าทึ่งสุดๆ เพราะเขาต้องแข่งกับผู้กำกับซีรีส์อย่าง Ozark Severance Succession และ Yellow Jackets กลายเป็นซีรีส์ภาษาต่างประเทศเรื่องแรกที่สามารถคว้ารางวัลนี้ไป ในการรับรางวัลนี้วังดงยกกล่าวว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า Squid Game จะไม่ได้เป็นซีรีส์ภาษาต่างประเทศเรื่องสุดท้ายที่จะสามารถคว้ารางวัลในงานอย่าง Emmys ก่อนทิ้งท้ายว่าจะกลับมาแน่กับซีซั่นสองค่ะ
Sheryl Lee Ralph.
เชอริล ลี แรลฟ์คว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมในซีรีส์แนวตลก เชอริล ลี แรลฟ์กลายเป็นนักแสดงผิวสีคนที่สองในประวัติศาสตร์เอมมี่ที่คว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมในซีรีส์แนวตลก ต่อจากนักแสดงแจ็คกี้แฮร์รี่ที่คว้ารางวัลนี้ไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด จากเรื่อง ทู ทู เซเว่น โดยเชอริลรับบทเป็นครูโรงเรียนอนุบาลที่จริงจังกับงานใน Abbott Elementary ของทางช่อง เอ บี ซี และที่พีคสุดๆ เธอไม่ได้กล่าวคำขอบคุณแบบธรรมดานะคะ งานนี้เธอขอร้องเป็นเพลงเลยจ้า
But I sing no victim song.
เซนเดยาคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในซีรีส์ประเภทดราม่าถึงสองครั้ง ฝีมือการแสดงที่ก้าวกระโดดเป็นที่โดดเด่นในวงการก็คงต้องยกให้กับนักแสดงสาวอย่างเซนเดยาที่สามารถคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในซีรีส์ดราม่าได้ถึงสองครั้งสำหรับเรื่อง Euphoria ที่เธอต้องแข่งกับรุ่นพี่ในวงการเซนเดยาคว้ารางวัลนี้ครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบ และตอนนี้เธอก็อายุ ยี่สิบหก ปี กลายเป็นนักแสดงที่อายุน้อยที่สุดที่ได้รับรางวัลเอมมี่ในสาขานี้ถึงสองครั้ง และยังเป็นนักแสดงหญิงผิวสีคนแรกที่คว้ารางวัลนี้ได้ถึงสองครั้งอีกด้วยค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้คว้ารางวัลในงานเอมมี่ปีนี้ด้วยค่ะ
โอ้โห แต่ละจังหวะเนี่ยหัวใจเต้นดึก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 เป็นกองเลย
เฮ้ย ครับ
ก็ต้องยอมรับว่านั่นเป็นมนต์เสน่ห์ของบก.ของเรานะครับที่นำเสนอเนื้อหาสาระที่พลาดไม่ได้ทุกสัปดาห์นะครับ
ครับ
กับช่วง Celluloid Beat ของรายการ Celluloid ครับ
แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวครับ ช่วงหน้ามีความน่าสนใจของหนังเกาหลีเรื่องนี้ครับ Decision to Leave สักครู่เดียวครับ
I lost myself in fantasy.
It's major moment.
คุณผู้ชมครับแคนครับกลับเข้าสู่ Celluloid กันต่อนะครับและนี่คือช่วง
ครับ
Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับแคนครับมีภาพยนตร์สัญชาติเกาหลีเรื่องหนึ่งเป็นผลงานของผู้กำกับระดับมือทองเขามีชื่อว่าพาร์คชานวุกนั่นเองนะครับหากพูดถึงเขาคอหนังจะรู้จักกับหนังเรื่อง Oldboy
อืม
และ The Handmaiden
ครับ
แต่วันนี้เขากลับมากับหนังซึ่งเขาภาคภูมิใจมากคือภาพยนตร์เรื่อง Decision to Leave หนังเรื่องนี้ได้มีการส่งเข้าประกวดเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ปีล่าสุดนี้
ครับ
และคว้ารางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมโดยเขามาแล้วนะครับ
ครับ
แล้วจะเป็นภาพยนตร์ที่เป็นตัวแทนของประเทศเกาหลีใต้
อืม
เดินทางสู่เวทีชิงออสการ์ภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศอย่างแน่นอนนะครับ
อา น่าสนใจมาก ๆ นะครับ Decision to Leave ครับ เป็นภาพยนตร์โรแมนติกลึกลับนะ
อือหือ
ต้องใช้คำนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของนักสืบที่มีชื่อว่าแฮจุนครับ เขาถูกมอบหมายภารกิจให้ไปสืบสวนเบาะแส การเสียชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตอย่างผิดธรรมชาติมากๆ
โอ้
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ย่านหุบเขาครับแต่พอไปถึงเขาก็ได้ไปพบเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะชื่อว่าซอแร
อืม อืม
โดยคนนี้เป็นอดีตภรรยาของผู้เสียชีวิต
โอ้
และเป็นผู้ต้องสงสัยเรียกว่าอันดับหนึ่งๆเลยนะฮะ
โอ้โฮ
แต่ยิ่งแฮจุนได้อยู่กับซอแรมากขึ้นเท่าไหร่ครับ เขาก็ยิ่งหลงไหลผู้หญิงคนนี้มากขึ้นเท่านั้น
อื้อฮือ หนังเรื่องนี้ได้นักแสดงคุณภาพที่มีชื่อว่าพาร์คแฮอิล
ครับ
ซึ่งเข้ามาจากหนังเรื่อง Memories of Murder
อา
แล้วก็ The Host มาแจมกับดารานักแสดงจากจีนแผ่นดินใหญ่เขามีชื่อว่าถังเหวยจากหนังเรื่อง
ครับ
Lust Caution ก็ต้องไปติดตามกันนะครับว่าความเข้มข้นความลึกลับการน่าค้นหาของหนังเรื่องนี้จะเป็นเช่นไรนะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดทุกประการครับ
ครับ ส่วนวันนี้ครับแน่นอนฮะเราจะมีตัวอย่างหนังของ Decision to Leave มาฝากกัน ติดตามกันเลยครับในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
ช่วง Celluloid Recommend
저기
올라가 봐야 할 텐데.
왜 굳이 일로 올라가요?
많이 놀라셨겠습니다.
남편이 죽었는데 안 놀랬대. 웃는 거 봤어?
아, 미안합니다.
제가 했어요.
자해를 했더니 알아듣던가요?
마침내.
마침내.
기도수 손톱 밑에서 딴 사람 디엔에이가 나왔네요.
去把信拿来给我。
그 친절한 형사의 심장을 가져다 주세요.
우는구나. 마침내.
우리 일을 그렇게 말하지 말아요.
우리 일 무슨 일이? 내가 당신 집 앞에서 밤마다 서성인 일이요?
당신 생각났어요.
내가 그렇게 만만합니까?
내가 그렇게 나쁩니까?
จากภาพยนตร์เกาหลีนะครับ ตอนนี้มาสู่ภาพยนตร์ฮอลลีวูด
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเราได้นำเสนอเรื่องราวของ Shazam ซึ่งเราต้องยอมรับว่า Shazam เนี่ยเป็นเด็กกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ผู้ใหญ่
อืม
สัปดาห์นี้เราจะมาพูดกับคู่อริ anti-hero ตลอดกาลของ Shazam
ครับ
นั่นก็คือ Black Adam นั่นเองครับ ซึ่ง Black Adam เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเป็น anti-hero ตัวฉกาจในจักรวาลของ
อืม
ดี ซี Comics เลย แต่ว่าในหนังเรื่อง Black Adam จะเป็นการเปิดตัวกลุ่มพิทักษ์โลกที่มีชื่อว่า เจ เอส เอ หรือ Justice Society of America
ครับ
หลายคนก็งงว่าแล้ว Justice League ของพวกเราหายไปไหน
ครับผม
เจ เอส เอ คือบรรพชน
อ๋อ รุ่นรุ่นก่อนๆครับ
ลีกแรก รุ่นบิดา และนี่คือรุ่นหลานรุ่นลูก เพราะฉะนั้นใน Justice Society America นั้นจะประกอบด้วยเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ในยุคทองของ ดี ซี Comics ที่เขาเรียกว่า The Golden Age นั่นเอง
อื
ซึ่งจะประกอบด้วย
ม
ด็อกเตอร์ Fate
ครับ
Hourman The Spectre The Sandman The Flash The Atom Hawkman และ Green Lantern ครับ
อา น่าสนใจมาก ๆ ครับ บางตัวละครทุกคนคุ้น ๆ แล้วด้วยอย่าง
ถูกต้อง
The Sandman ล่าสุดก็เป็นซีรีส์ทาง Netflix หลายคนก็รู้จักกันแล้วเหมือนกันครับ
ใช่ครับ ในภาพยนตร์เรื่อง Black Adam เขาก็ไม่ได้ขนมาหมดนะ
ครับ
ตัวละครที่เราจะเห็นแน่ ๆ ก็คือ Atom Smasher Hawkman Cyclone ด็อกเตอร์
อืม
Fate ซึ่งรับบทโดยอดีตสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด James Bond นั่นเอง
อา
Pierce Brosnan
ว้าว น่าสนใจไปใหญ่นะครับ
ครับ
ในวันนี้เรามีตัวอย่างล่าสุดจาก Black Adam มาฝากกันนะครับ ติดตามกันเลยครับในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
My son sacrificed his life to save me. These powers are not a gift, but a curse. Born out of rage. So I'm out to them.
This loose cannon needs to be locked down before innocent people start getting hurt.
He's been asleep for five thousand years.
You find us a cell that can hold him, we'll take care of the rest.
Who's on the team?
I didn't bring a passport.
You don't need passports. You're the Justice Society.
There's a war going on outside we ain't safe from.
Black Adam.
We're here to negotiate your peaceful surrender.
Heard about at least three killings this afternoon.
I'm not peaceful. Nor do I surrender. Here we go. I kneel before no one.
You didn't come here to seek justice. You came to exact revenge.
Too much enemy fire to catch a friend.
I never said I was a hero.
Giving you respect, I expect the same thing.
You believe you are not worthy, but fate does not make mistakes.
My fight for you. There's a war going on outside we ain't safe from.
You have two paths. You can be the destroyer of this world. Or you can be its savior.
คุณผู้ชมครับแคนครับ พักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงเหล่าซูเปอร์ฮีโร่กับ DC League of Super Pets ครับ
ผมชอบเลือกวัตถุดิบเองเพื่อทำเมนูใหม่ๆ
Happy Steak สเต็กปลากระพงเคียงผักย่าง เสิร์ฟพร้อมข้าวควีนัว และซอสซีฟู้ดมาโย อร่อย happy หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทซานตาเฟ่ Chef Recommend เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
คุณผู้ชมครับแคนครับกลับเข้าสู่ Celluloid กันต่อ และนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแส
ครับผม
สนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
ครับ
แคนครับสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องราวของจอห์นคริซินสกี้ในการให้เสียงพากย์เป็นซูเปอร์แมน
อืม ครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงพระเอกที่เรารู้จักกันดีในตัวละครจอห์นแต่เป็นจอห์นวิกครับ
ครับ อา เฮีย Keanu Reeves
ชายเขาพากย์เป็นแบทแมน
อ้าว
ผู้กำกับจาเรตสเติร์นที่เขาเป็นคนกำกับแอนิเมชันเรื่องนี้เขาให้สัมภาษณ์ว่าโจทย์เขายากมากการหาแบทแมนเนี่ยมันจะต้องแตกต่างจาก
ครับ
The Dark Knight ของพี่โนแลนกับเรื่องราวของ The Lego Batman Movie ที่เขาเป็นผู้เขียนบท แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยเขาพยายามแจกแจงให้เราเข้าใจว่าตัวละครของแบทแมนในแอนิเมชัน DC League of Super Pets มีดังนี้เป็นฮีโร่ที่มีปม
ครับ
มีบาดแผลในใจ และมีอดีตที่คอยหลอกหลอนเขาอยู่ตลอดเวลา แต่ลึกๆแล้วเขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่มีจิตใจดี และต้องการเจ้าตูบที่รู้ใจ
นี่นะฮะ และการที่ให้เฮีย Keanu Reeves มารับบทเป็นการพากย์เป็นแบทแมนเนี่ยถือว่าคิดถูกมาก
อืม
เพราะว่า Keanu Reeves เองครับเขาบอกว่าเขาเป็นแฟน comic นี้มายาวนานมากแล้ว การทำงานเนี่ยเขาเลยจะมี energy มีพลังล้นเหลือมหาศาล
อืม
แล้วก็สนุกอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากรู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ครับ เราจะมีเบื้องหลังนะฮะจาก DC League of Super Pets มาฝากกันนะครับ ติดตามกันเลยครับในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
ช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
I'm not really great with animals.
นอกจากสุนัขคริปโตของซูเปอร์แมนที่เป็นตัวละครหลักในเรื่องแล้ว ยังมีสุนัขดาวเด่นอีกตัว นั่นก็คือเอสที่เคยปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูนแบทแมนฉบับที่ เก้าสิบสอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เหมือนเจ้าคริปโตเอสเจ้าตูบสี่ขา มักโผล่เคียงข้างแบทแมนอยู่เสมอ ซึ่งในภาพยนตร์แอนิเมชัน DC League of Super Pets เราจะเห็นตั้งแต่เอสยังไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงของแบทแมน แต่มันคือจ่าฝูงของศูนย์พักพิงสัตว์ เป็นสุนัขล่าเนื้อที่ชอบพูดจาเสียดสี และใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่นั่น เอสมีความแข็งแกร่งและมุ่งมั่น ทำตัวเหมือนพร้อมจะลุยเดี่ยวได้สบาย แต่ขณะเดียวกันก็พร้อมร่วมมือกับผู้อื่นในการต่อสู้ เอสเจอกับคริปโตตอนพยายามหนีออกจากศูนย์พักพิง ก่อนที่มันและเหล่าสัตว์ในศูนย์พักพิงจะได้รับพลังวิเศษ และต้องช่วยคริปโตในภารกิจนำเหล่าซูเปอร์ฮีโร่กลับมา และผู้ที่มาให้เสียง เอส ก็คือเควินฮาร์ตที่ต้องถ่ายทอดบุคลิกของมัน ทั้งการชอบเยาะเย้ยและความขี้ระแวง ซึ่งมีเหตุจากเรื่องราวในอดีต ถึงแม้เอสจะอยู่ในศูนย์พักพิง แต่ลึกๆแล้วมันไม่อยากอยู่ที่นั่น มันอยากหลบหนีออกมาและอาศัยในที่ที่น่าอยู่มากกว่านี้เอสมีความดื้อรั้น แต่ตลอดทั้งเรื่องเราจะเห็นความน่ารักของมันที่มีหัวใจอันยิ่งใหญ่ มันอยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ผู้ที่อยู่รอบตัว มันรู้สึกว่าต้องปกป้องคนที่อยู่รอบตัว นับเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากมากสำหรับการร่วมงานกับดเวน จอห์นสัน เควินบอกว่าพวกเขาสนิทกัน รู้จังหวะและรู้ใจกันเป็นอย่างดี เพราะเคยร่วมงานกันมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง จึงมีมุกตลกบางอย่างที่ทั้งคู่เล่นสดกันระหว่างพากย์เสียงอีกด้วย การจับคู่ระหว่างดเวนและเควินออกมาดูดีมาก พวกเขาถ่ายทอดตัวละครได้อย่างงดงามและสมจริงสุดๆ โดยตัวละคร เอส เพื่อนคู่ใจของซูเปอร์แมน จะได้นักพากย์ท่านใดมาให้เสียงภาษาไทยไปติดตามชมกันครับ
สวัสดีครับ ผมก๊อตจักรินครับ ผมพากย์เป็นเอสนะครับ พากย์เป็นสุนัขของแบทแมน บุคลิกของเอสเนี่ยเป็นเอ่อเขามีความเป็นผู้นำ แล้วก็ชอบช่วยเหลือเพื่อน ช่วยเหลือคนอื่น เหมือนกับผมเนี่ยแหละครับ หล่อมากเลยครับ
สำหรับตัวละครแบทแมนหนึ่งในสมาชิกของ Justice League ก็ได้เคียนูรีฟส์นักแสดงชื่อดังจาก The Matrix และ John Wick มาให้เสียงพากย์อัศวินรัตติกาลในเรื่องนี้นั่นเอง ส่วนผู้ที่มาให้เสียงตัวละครซูเปอร์ฮีโร่นี้ในเวอร์ชั่นภาคภาษาไทยก็ตามนี้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมกรวิทย์จันทร์เปล่งศรีนะครับผมสำหรับในเรื่องนี้นะครับผมพากย์เป็นแบทแมนนะครับผม character ของแบทแมนเขาก็จะเหมือนที่เรารู้จักกันนะครับก็คือเป็นคนที่เอ่อค่อนข้างเคร่งขรึมเก็บตัวนะครับแล้วก็ทีนี้ความน่าสนใจก็คือว่าเมื่อคนที่มีบุคลิกแบบนี้มาเจอกับสัตว์เลี้ยง ซึ่งเรารู้กันว่ามันมีความน่ารักน่าเอ็นดู มีความเก่งกาจเนี่ยสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงครับผม
เมื่อวายร้ายลักพาตัวซูเปอร์ฮีโร่ไป ถึงเวลาของสัตว์สี่ขาต้องออกโรงกู้โลก พบกับภารกิจสุดป่วนของเหล่าสัตว์ซูเปอร์ฮีโร่ใน DC League of Super Pets ขบวนการ Super Pets ของ ดี ซี
Ace, deploy K nine shield.
What is a K nine?
Evade! Excellent shielding. That seemed incredibly painful.
Uh, why couldn't I have gotten a magic hammer or something?
What do I have here?
<gasps> Squeezy Bruce!
Fetch!
That better be a licensed toy or I will freak out.
ช่วง Celluloid Quote
What? It's the Batcave!
ก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆ จากภาพยนตร์เรื่อง The Lego Batman Movie ซึ่งฉายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด มาฝากดังนี้นะครับ If you want to make the world a better place, take a look at yourself and make a change.
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่า ถ้าคุณต้องการทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น ให้มองที่ตัวเองแล้วเปลี่ยนแปลง
น่าเสียดายมากครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
หมดเวลาแล้วครับแคน ทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมเป็น สามสิบ นาทีแห่งสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิง กับผมนิทรานและคุณแคนอติรุธในรายการ Celluloid นะครับ
ครับ
เราสองคนจะมาพบคุณผู้ชมทางบ้านทุกเช้าวันอาทิตย์ในเวลาดีๆแบบนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ แห่งนี้ครับแคน
แน่นอนนะครับ ท่านไหนที่พลาดชมรายการของเราสามารถดูย้อนหลังกันได้ทาง YouTube Channel นะฮะ Celluloid ที วี Show ครับ รวมถึงไปพูดคุยกันได้ที่ Facebook ของเรา Celluloid แล้วก็ สอง ช่องทางของเราทั้ง Instagram แล้วก็ Twitter Celluloid ที วี Show ยังไงฝากกดติดตามด้วยครับ
วันนี้นะครับต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้นะครับ
ครับ
นี่ก็คือ Cinemagica โรงภาพยนตร์ในบ้านนะครับ คุณผู้ชมที่สนใจสามารถมาสัมผัสสถานที่จริงๆ ประสบการณ์จริงๆได้นะครับ ที่ จี ดี Experience by Golden Duck ชั้น สี่ Stadium วันนั่นเองครับซึ่งสามารถนั่งรถไฟฟ้ามาได้
ครับ อืม
นั่งมอเตอร์ไซค์มาได้ นั่ง Grab มาได้ คือมาได้ทุกทาง ถ้าใจเราจะมาครับ
ครับผม
วันนี้ขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุข วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ